เจ๊ทำไมสูงจังอะ <laughs> ทำไมเจ๊สูงอย่างนี้ล่ะ นี่หนูยังไม่ได้เอวเลยนะเนี่ยยังไม่เอวเลยอะ ขาจะยาวไปไหน นี่ช่วงตัวประมาณเศษ1/5ของขา <laughs> ยาวไปปะ ขายาวไปปะ เจ๊ไม่สะดุดขาตัวเองล้มบ้างเหรอ <laughs> ดูวิ่งดิ ขาโคตรแปลก สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Blade and Soul นั่นเองนะคะ สำหรับเกมนี้เนี่ย เป็นเกมออนไลน์นะคะ สามารถโหลดเล่นได้ฟรีใน PC นั่นเองนะคะ ซึ่งเกม Blade and Soul นะคะ เป็นเกมที่ค่อนข้างมีชุดหลากหลาย แล้วก็มีความสวยงามในการแต่งตัวละครมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เลย อยากจะบอกว่าเลเวลไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าแต่งตัวสวยนี่ต้องมาก่อนนะคะ สำหรับกุ๊กกูนะคะ สำหรับชุดสวยๆที่กูใส่อยู่นี้นะคะ เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ มีชื่อว่าชุดเกราะเทวานะคะ หรือว่าเรียกว่าชุดเทวาทองคำก็ได้นะคะ นี่สวยงามอลังการนะคะ มีใส่ได้ทั้งน้องแมวแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ เอ้ยจริงๆแล้วมันมีหมวกด้วยนะ เดี๋ยวใส่หมวกให้ดูนะคะ แต่มันไม่ค่อยสวยนะคะ กูเลยไม่ค่อยใส่นะคะ <laughs> นี่เลย ชุดเทวาทองคำนะคะ อย่างที่เห็นนี้นะ เป็นชุดสีทอง สวยงามอลังการแบบนี้สามารถหาได้ภายในเกมนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมาบอกกันว่าเจ้าชุดสีทอง ชุดเทวาทองคำนี่ หาได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าวว้าว <laughs> ล่อนมาแล้วเด้ นี่เลย เจ้ายักษ์สีทอง เอาผ้ามาให้ข้าซะดีๆ ว้าฮ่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 า สำหรับวิธีการหาชุดนี้นะคะ เราต้องมาที่แมปนี้ค่ะ เขตทรายเพลิงตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้วิ่งมาตรงจุดนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้เลย จัตุรัสแท่นแห่งความโศกตรงนี้นะคะ หน้าทางเข้าจัตุรัสเลยนะคะ นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าทางเข้าเนี่ยจะเป็นนี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่ให้เดินมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมี ยักษ์สีทองเกิดตรงนี้ นี่ไงมาแล้ว ยักษ์สีทองนะคะ <laughs> เกิดตรงนี้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้แหละที่เราจะต้องตีมันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังจะตีมันไม่ได้นะคะ เห็นไหม เราตีมันไม่ได้นะ แล้วมันก็ตีเราไม่ได้ จะตีมันได้เนี่ยเราต้องตีลูกกระจอกมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารอตีลูกกระจอกก่อนนะ <laughs> ลูกกระจอกอยู่ตรงนี้ ตีข้างนี้ก็ได้ นี่ไง มาแล้ว ตีมันค่ะ ตีมัน ตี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  ชึบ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  โอเค เมื่อตีแล้วมันจะ drop ลูกแก้ว นี่นะคะ ลูกแก้วที่ถืออยู่นี่นะคะ drop ลูกแก้วทั้งสองข้างเลยนะคะ ได้ลูกแก้วมาแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่แท่นตรงนี้นะคะ ฟืบ นี่เรียบร้อย ถ้าใส่แท่นทั้งสองข้างแล้วเนี่ย เราถึงจะตีเจ้ายักษ์สีทองได้นะคะ ก็ เอ้ย เกือบไป <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะ คนตีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแป๊บๆก็ตายนะคะ ชิวๆ <laughs> ตายเรียบร้อย ยักษ์สีทอง พอตายแล้วเนี่ย ยักษ์สีทองจะ drop กล่องมานะคะ อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ นี่ไง drop กล่องมา กล่องนี้นะคะ เก็บขึ้นมาจะได้เป็นค่าของเทวาสีทองนะคะ เป็นลูกแก้ว แบบนี้ เป็นลูกแก้วแบบนี้นะคะ ซึ่งเราต้องใช้ลูกแก้วนี้แหละ ไปหมุนกงล้อโชคชะตานั่นเอง กงล้อโชคชะตาอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้ๆค่ะ นี่เลยหันหลังตรงนี้นะ แล้วก็วิ่งไป ปึ๊บ ให้เราวิ่งไปที่ทะเลสาบจันแรมนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ทะเลสาบจันแรมนะ ตรงนี้เนี่ยจะมีกงล้อแห่งโชคชะตาอยู่นะคะ มี2อันหมุนอันไหนก็ได้นะ ลอง กด F หมุนเลย อ้าว <laughs> ได้ตัวนี้มาเฉย แผ่นจารึกกระดูกมังกรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไอเทม quest นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ทำ quest สีม่วงนะคะ หรือว่า quest สกิลนี้
남영아, 우 리는 무조건 저쪽보다 전기를 많이 모아야 해.
skill ดิ่งนะคะ ลงจากอากาศอย่างรวดเร็ว skill นี้เนี่ยต้องใช้
아니 왜?
ของ quest ก็คือตัวนี้นั่นเองนะ แผ่นจารึกกระดูกมังกรนะคะ ตัวนี้นี่ต้องหาจาก
넌 저기 가영 언니가 얄밉지도 않아?
ยักษ์ทองคำเท่านั้น
가영 언니 코를 납 작하게 만들겠어.
นะแล้วก็มาสุ่มเอาจากกงล้อโชคชะตานะคะอันนี้เป็นของ
나는 잘 모르 겠는 데.
quest นะ เดี๋ยวเรามาสุ่ม เราจะเอาชุดไง เราจะเอาชุด
정말?
อันนี้เป็นอาวุธนะคะ
남들은 다 똑같아.
ไม่เอา อาวุธไม่เอา กล่องชุดเทวาสีทองนี่ได้มาแล้วนะคะ
빨리 호객 좀 해봐. 알 았 어.
แต่ว่ากล่องนี้เนี่ย
자, 여기 가 그 유명 한 옆에보다 무조 건 좋은 게 나오는 돌 림판입니 다.
มันได้เฉพาะเกราะนะ เกราะเรามีแล้วนะคะ ได้อีกแล้ว กล่องชุดเทวาสีทองอันเดิมเลย นี่ไง ได้อันนี้แล้ว นี่ค่ะ มันต้องเป็นตัวนี้นะคะ กล่องตกแต่งเครื่องแต่งกายเทวาสีทองนี่ เพราะว่ามันจะสุ่มได้หมวกเทวาหรือว่าจะได้เป็นเทวา ก็คือเป็นผ้านางฟ้าแบบคนเนี้ยใส่อ่ะ เฮ้ย จะได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอลองสุ่ม แล้วก็มีได้โซชิลเทวาสีทองด้วยนะคะ ก็ พอสุ่มออกมามันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบที่กูใส่อยู่เต็มๆแบบนี้นะคะ พลังชีวิตเยอะมากนะคะ <laughs> สำหรับเทวาอันนี้ ชิลอันนี้ก็บวกเลือดนะคะ ไม่ เราจะเอาชุดไง ณ จุดนี้จะเอาชุด อย่างยังสุ่มไม่ได้ อย่างอาวุธก็มา ขอหน่อยแล้ว อาวุธรัวๆ เหลืออีกอัน 8 อัน โอเค ได้ยากมากเลยอันนั้นน่ะ แล้วก็มีชุดน้องเหมียวด้วยแน่ น้องเหมียวใส่อยู่นะคะ ยังไม่ได้ <laughs> ได้มากล่องเดียวเองอ่ะ ทำไมมันได้ยากได้เย็นอ่ะ เหลือ4อันแล้วอ่ะ ทุกคนก็จะมาหมุนกัน อาวุธนี่ได้รัวๆ อาวุธนี่แบบเยอะมาก เยอะมาก ใครอยากได้อาวุธสีทองบอกกูนะคะ มาเอาได้นะ <laughs> เยอะ เอาเจ๊ ขอหมุนบ้างเดี๋ยวเจ๊ อย่าหมุนคนเดียวเด้ เอา ขอหมุนบ้าง ขอหมุนหน่อย นั่น ยายนี่นี่ ฉันไปหมุนข้างนู้นก็ได้ มี2อัน มา หมุนอันนี้ก็ได้นะ อาวุธ อาวุธอีกแล้ว เอาอย่างอื่น <laughs> จะเอาเครื่องประดับ ของเควส หมดแล้วค่ะ แล้วเราได้กล่องนี้มาอันเดียวเองนะ เป็นกล่องตกแต่งเครื่องแต่งกายเทวาสีทอง เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่า <laughs> คือหมวกอะกูได้แล้วนะคะ หมวกมันหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ แต่ว่าไม่ชอบก็เลยไม่ใส่นะ <laughs> อย่าเป็นหมวกนะ ขอเป็นเทวา เทวาไหม จะเทวาไหม อึ๊บ <laughs> ได้แล้ว เกาะเทวา มาแล้ว โอ้โห ในที่สุดก็ได้มาค่ะ ได้แล้ว น้ำตาจะไหล อุ๊ย ครบแล้วอะครบแล้ว ครบแล้ว เย้ สวยงามมากเบย นี่ใส่คู่กับแมว น่ารักมากเลยนะคะว้า สวยอะ น้องแมว ยืนดีๆ ยืนดีๆ ถ่ายรูปหน่อย นี่ค่ะ เป็นไง ชุดน่ารักมากเลยใช่ไหม <laughs> นี่นะคะก็เป็นชุดเทวาสีทองนะคะ สามารถหาได้ฟรีๆภายในเกมนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเล่นหรือว่ายังไม่เคยมีชุดนี้นะคะ นี่เลยในเกม Blade and Soul นะคะ มีชุดไม่จำเป็นต้องซื้อ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินจริงซื้อนะคะ ชุดนี้หาได้ภายในเกมลองมาหากันดูนะคะ ใครได้แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็วิธีการหาชุดง่ายๆภายในเกมนะคะ เดี๋ยวถ้ามันมีชุดไหนสวยๆ แล้วก็มีวิธีการหาแบบไหนมาแชร์กันอีกเนี่ยกูจะเอาคลิปมาลงกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดแชร์ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้ลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่กับเทคนิคดีๆกับเกม Blade and Soul วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายจ้า